รหัสดาว เจ็ดแปด รายการตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับราหูย้ายเทวีโชคนะครับผมก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่ร่วมด้วยในการออกคำทำนายนะครับตัวท่านเองก็จะได้มีการเสี่ยงทายไพ่ในตอนท้ายด้วยยังไงติดตามกันจนถึงท้ายคลิปนะครับ ครับสำหรับที่สนใจตรวจสอบดวงชะตาติดต่อกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ แอท สตาร์ เจ็ดแปด แอท เอส ที เอ อาร์ เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับการที่ราหูจะย้ายจากภพมรณะเนี่ยนะฮะมาอยู่ที่ภพปัตตนิเนี่ยนะฮะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะเลยเพราะว่าโอ้โหตอนที่ราหูอยู่ที่ภพมรณะเนี่ยปัญหาเก่าๆนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรบริวารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องดูแลแก้ไขอะไรต่างๆบางเรื่องตอนทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่จนจบเลยนะครับโอ้ยิ่งตอนช่วงที่ดาวมันกำลังจะทิ้งท้ายเป็นลักษณะตรงนี้เนี่ยโอ้ บอกได้เลยครับ ต่อบุตรบริวารก็ต้องมีเรื่องเจ็บไข้กันบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้นะอดทนอีกสักนิดนะครับมันก็จะเปลี่ยนแนวทางไปแล้วแต่ทีนี้พอเปลี่ยนแนวทางไปเนี่ยมาอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าขว้างงูไม่พ้นคอแล้วครับ <laughs> ก็เขามาเป็นภาระเรานั่นแหละครับแต่ภาระในลักษณะนี้นะมันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะเป็นไปในลักษณะที่ท่านจะต้องดูแลนะครับแก้ไขนะครับนะฮะแล้วก็ทำอะไรต่างๆเรียกว่าเข้าขั้นประกบกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดท่านเป็นคนที่ต้องดูแลลูกทีมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นี่ต้องประกบเลยนะเพราะว่ามันไม่ไม่มีทางที่จะเรียกได้ว่าเกิดความนิ่งได้เลยเนี่ยเพราะว่าเวลา เขาเรียกอะไรลมมาอยู่ในเรือนไฟเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามันไม่นิ่งอ่ะมันไม่นิ่งจริงๆนะครับก็ยอมรับว่าต้องเหนื่อยกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเพราะว่าจะได้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้สักนิดนึงนะสำหรับการที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวตรงนี้ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ถึงเวลามันเป็นไปนะครับก็เป็นเรื่องของการงานการอะไรต่างๆ condition หรือว่าสภาวะอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะ เป็น ช่วงส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เกิดความยากง่ายในการดำเนินเรื่องราวนะครับแต่เมื่อท่านสามารถผ่านพ้นไปได้แล้วประสบการณ์ก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับขณะนี้เนี่ยดาวมาส่องดาวประจำตัวท่านหน่อยอยู่ที่ตรงไหนดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็ยังอยู่ในภพพันธุอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าการที่จะต้องเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องราวนะฮะที่ เอ่อเกี่ยวข้องกับครอบครัวเนี่ยจะเยอะอยู่นะฮะก็บอกให้ตัวเลยว่าความ หนักอกหนักใจก็คงจะพอมีกันอยู่บ้างนะครับอย่างว่านะครับ <laughs> ศุกร์ดาวศุกร์ตัวท่านเป็นดาวศุกร์นะครับมาอยู่ใกล้ๆดาวเสาร์นะครับมันจะให้มันยิ้มๆอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ยอมมันก็จะเป็นภาระหน้าที่ของท่านอย่างหนึ่งที่ตัวท่านเองก็ไม่เคยปฏิเสธนะตัวท่านไม่ปฏิเสธจริงๆก็คือ มันมันท่านไม่เคยหนีอ่ะท่านไม่เคยหนีออกจากภาระความรับผิดชอบอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยหันหน้าสู้อย่างเดียวนะครับยิ่งท่านหันหน้าสู้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะท่านที่ต้องทำธุรกิจกงสีบางคนเนี่ยต้อง ทำอยู่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อศาสตร์เก่าๆอะไรเก่าๆโอ้บางคนก็ต้องทำเกี่ยวกับโหราศาสตร์อะไรทำนองนั้นเลยนะเออศาสตร์เก่าๆนี่ก็ต้องโหราศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีความที่เรียกว่าอยู่ในช่วงในจังหวะที่เรียกได้ว่ามีความไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่บ้างมีความยากอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันมีเวลาจบนะครับเพราะว่าดาวมันก็จะค่อยๆขยับไปนะครับเอาแค่ต้นเดือนเมษายนเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะ เบากว่านี้เยอะแล้วดังนั้นอดทนอีกสักนิดนะครับเรื่องมันก็จะค่อยๆผ่านไป ครับก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายครับแถวบนแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มสถานการณ์ที่ผ่านมาแถวล่างแสดงให้เห็นแนวโน้มสถานการณ์ที่จะเป็นไปนะครับก็เรียกได้ว่าความสบายอกสบายใจความการทำตามสิ่งปรารถนาของท่านเนี่ยในกรณีที่ท่านต้องมีผู้บังคับบัญชาหรือท่านต้องทำอะไรกับ กงสีนะครับก็คือมีครอบครัวใหญ่อะไรทำนองนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าได้รับความสุขได้รับความสบายใจอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับคือ มันทำไปได้เรื่อยๆนะครับก็ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวท่านเองคาดหวังคาดหมายอันนี้คือเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นจริงนะครับแล้วก็ได้สมหวังนะครับดังนั้นเนี่ยสถานการณ์เรื่องราวที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ ตัวท่านเองเองก็มีการเก็บออมเอาไว้ขั้นหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าถามว่า ตัวท่านเนี่ยเกิดความสบายอกสบายใจไหมไม่นะเพราะท่านคิดว่าไอ้ทุนรอนอะไรต่างๆที่ท่านเก็บออมเอาไว้ตรงเนี้ย มันยังไม่สามารถสร้างความมั่นอกมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวท่านได้นะครับเห็นนะไฟลุกปุ๊บๆอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความร้อนอกร้อนใจอยู่นะครับกับแนวโน้มของเรื่องราวที่มันจะดำเนินไปนะครับสถานการณ์ที่จะเป็นไปมันจะออกไปในทิศทางไหนแน่นอนมันก็จะออกไปในทิศทางที่เรียกว่าท่านมีเรื่องที่จะต้องทำมากนะครับเพราะมันมีความเติบโตเกิดขึ้นนะครับถ้าท่านทำเรื่องเกี่ยวข้องกับการค้าการขายและแน่นอนไพ่แปดไม้เท้าเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจมีการขยายมีการเติบโตของเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้มันดีนะมันดีแต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยทีนี้เนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยแน่นอนท่านก็ยังคาดหวังนะครับเรื่องราวต่างๆอีกเหมือนเคยนะครับแต่อันการคาดหวังในคราวนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นการคาดหวังที่ ยังไม่รู้ว่าเวลาที่ท่านจะได้เนี่ยมัน เป็นเมื่อไหร่นะครับแต่ทำไปเถอะครับนะคาดหวังคาดหมายกันไปก็เป็นเรื่องปกติครับคนเรามันก็ต้องมีการวางแผนมีการกำหนดการอะไรบ้างขอให้ท่าน ยึดแนวทางของตัวท่านไว้ให้มั่นคงก็แล้วกันนะครับให้ก้าวไม้เท้าขึ้นมานะดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนแนวไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เปลี่ยนแนวไม่ได้แล้วจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยทำอะไรก็ขอให้มั่นคงในวิถีทางนะครับก็จะ เดินทางกันต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นนะครับก็คงจะมีอะไรที่ ไม่ สบอารมณ์บ้างนะครับไม่สมใจบ้างนะครับอันนั้นเป็นเรื่องปกติของการมีชีวิตอีกเหมือนกันนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องโตครับการไม่สมใจการไม่สบอารมณ์เนี่ยแม่ใครไม่มีก็คงแปลกดีพิลึกนะในการมีชีวิตนะฮะแต่การที่ท่านไปเจอเรื่องที่ไม่สบอารมณ์หรือเรื่องที่ไม่สมใจมันกลับเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ตัวท่านเนี่ย ได้ตัดสินใจไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ครับเพราะว่าจะเห็นได้ไพ่ The Fool ขึ้นมาดังนั้นเนี่ยโอ้จากการที่ท่านไม่เคยตัดสินใจเปลี่ยนอะไรง่ายๆเนี่ยพอเจอเรื่องนี้เท่านั้นแหละตัดสินใจได้เลยฉันเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่นะครับไพ่มีสามกองนะครับต่อตัวท่านจะได้มีโอกาสเลือกนะครับขอผมเองจะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำทำนายก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับบางอันก็จะเป็นผลลัพธ์ แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ในใจของท่านนะครับที่ท่านเลือกเอาไว้นะครับอ้าวเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับท่านที่เลือกไพ่ได้กองทางซ้ายมือนะฮะท่านได้ไพ่จักรพรรดินีนะครับโอ้แสดงว่าได้รับความแน่นหนาได้รับความมั่นคงได้รับความสำเร็จนะครับโอ้โหมีดวงดาวขึ้นโอ้พรึบพรับนะปึ๊บพรับเลยบัลลังก์ก็แน่นหนามั่นคงอ่ะเรียกได้ว่าใช้ได้ครับการตัดสินใจที่ผ่านมาเนี่ยเข้าขั้นนะถึงจะไม่ได้ไพ่ นะจักรพรรดิได้จักรพรรดินีรองลงมาสักนิดนึงแต่ก็เป็นไพ่ที่จัดว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับก็สำเร็จนะสำเร็จโหดวงดาวนี้ดูเจิดจรัสมากสำหรับท่านที่ไพ่กองทางขวามือสุดนะฮะท่านได้ราชินีเหรียญนะครับก็เรียกได้ว่าถึงจะเพิ่งเหมือนกับได้มาส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ดูมีแนวโน้มที่สดใสในการที่จะได้ ต่อไปนะครับหรือว่าระยะทางในการเดินทางหรืออะไรต่างๆก็ยังไปในสู่เส้นทางที่เรียกว่าโอ้ยมีตะวันอันเจิดจ้านะฮะรอรับอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็น เป็นภาพที่มีอนาคตที่สดใสรออยู่จริงๆนะครับ ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับท่านได้ไพ่หกไม้เท้านะครับ ครับหนทางที่ท่านฝ่าฟันมานะครับย่องยอมรับเลยว่ามันก็คงจะมีทั้งขวากหนามแล้วก็มีทั้งอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายนะครับคนที่ร่วมทำงานมาด้วยกันกับท่านเนี่ย ก็คงจะต้องเขาเรียกอะไรอาจจะต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรในเรื่องอะไรก็ตามนะฮะที่กว่าท่านจะสามารถเดินหน้ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะครับใช้จ่ายกันไปเยอะใช้จ่ายกันไปเยอะถามว่าคุ้มไหมนะฮะก็ผมมองว่าแล้วแต่ท่านจะมองนะฮะ คือการคุ้มค่าของใครบางคนเนี่ยเราจะใช้มุมมองของคนอื่นมาตัดสินใจก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่เรื่องที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของการที่ท่านจะได้โอกาสและได้ความสำเร็จนะครับส่วนท่านจะกลับไปตอบแทนนะฮะเพื่อนร่วมตายสหายร่วมรบที่ บุกบั่นฝ่าฟันกันมาด้วยกันเนี่ยแค่ไหนยังไงอันนี้ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณของตัวท่านไพ่ดีทั้งสามใบครับโอกาสดีรออยู่ครับผม ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาวเจ็ดแปดสวัสดีครับ